ต้อนรับ rainy season กันแบบฉ่ำๆ กับเมนู Aiyu Kiwi ซอสกีวีโมต้าดอเช่ของ HillKoff นะคะ ตัวนี้มีความเข้มข้นหอมหวานและที่สำคัญผสมเนื้อผลไม้ลงไปด้วยค่ะ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็นำไปแช่ในตู้เย็น สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ แล้วนำออกมาเราก็จะได้ Aiyu เนื้อแน่นๆ เด้งๆ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาเตรียมครีมโยเกิร์ตกันค่ะ ใส่ผงโยเกิร์ตไปเลยนะคะ สิบ กรัม และตามด้วยน้ำเย็นและนมเย็นนะคะ อย่างละ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เพิ่มความหอมหวานกับเมนูในแก้วนะคะ ด้วยการใส่ซอสกีวีโมต้าดอเช่ top ด้วยโซดาและน้ำแข็งใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ Aiyu Kiwi ที่เราทำไว้ได้เลยค่ะ ตกแต่งแก้วด้วยครีมโยเกิร์ตและกีวีสดนะคะทุกคน แค่นี้นะคะเราก็มีเมนูฉ่ำๆเอาไว้ทานต้อนรับหน้าฝนกันแล้วค่ะ